ยกเลยพี่น้อง นี่ฮะ ยกเลยลุ้นกัน ดิ้นอยู่พี่น้องดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ กับบอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับพี่น้องครับ นี่ พาพี่น้องไป ยามรอบเนาะ ดักรอบไปสามหลังครับผม มาตะลุยดินแดนใต้ อี พี ที่สามกันนะครับผม ลุ้นไปน้ำกันว่ามันสิหมานบอลเนาะพี่น้องเนาะ นะฮะ ตะลุยดินแดนใต้ อี พี ที่สามนะครับผม ดักรอบไปสามหลังนะครับ ว่ามันสิมีหมานบ่เนาะพี่น้องเนาะ ดักไว้ในคลองครับผม มันจะมีหมานสักตัวไหมนะฮะ ตามไปดูด้วยกันเลยนะครับผม ไป ครับผม ตอนนี้ก็มาหอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เป็นหลอบใหญ่ครับผม เป็นรอบใหญ่นะฮะ ไม่รู้มันจะติดสักตัวหรือเปล่านะครับผม เราไปดูกันเลยนะฮะ มีเข้าสักตัวไหมนะครับผม ทำไมมันเงียบเยี่ยงนี้อยากวางกระป๋องกันเนาะพี่น้องเนาะ อย่าล่วงน้ำนะคน คือเงียบเลยครับ เงียบจัง มีไหม มันจะมีไหม มีหรือเปล่า เดี๋ยวนะฮะ จะมีหรือเปล่า นะครับผม คือบ่ได้ยินเสียงดินเหรอพี่น้อง ปรับกล่องแป๊บนึงครับผม มัดยังไง เปิดออกมาเจอหน้าคอนดานี่ห้องจากเลยพี่น้องเลย <laughs> มัดยังไงของเขา ไอ้เหี้ย ไม่มีสักตัว นะครับผม โมมีจักตัว มีแต่หน่วยกระท่อนพี่น้อง ดักไว้ไหมครับผม ฝนบ่ตกครับมันเลยบ่เขาเนาะพี่น้องเนาะ ดักไว้ไหมครับ ขอตัดช็อตแป๊บหนึ่งนะครับผม ครับพี่น้องผม หลังแรกก็ดักไว้แล้วนะครับดักไว้ไหมบ่โดนครับ เบื้องหลังที่สองกันใส่ในสะพานนี่พี่น้อง ใส่ในสะพานเลย นะครับ หลังที่สามขั้นบ่ถือผมก็จะมาดักสะพานกันครับ นี่ฮะ นี่ครับผม นี่ครับผม ยกเลยพี่น้อง นี่ฮะ ยกเลยลุ้นกัน ดิ้นอยู่พี่น้องดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ ไอ้ยะ กระสง ปลากระสงพี่น้อง ปลากระสงปลากระสง นะฮะ ปลากระสง ตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับ โอ้ใส่งามเลยครับ ใสสวยเลย นะฮะ ใส่ป้องลงไปนี่ เรียบร้อย นั่น สุดยอดแล้ว ผ่านครับผม ไปครับผม รอเบื้องหลังที่สามกันนะครับมันที่หมานบ่นะครับ ตัวสวยเลยพี่น้อง อ้วนตุ๊บนะฮะไปครับผม เบื้องหลังที่สามกันพี่น้อง หลังที่สามขั้นบอนี่เดี๋ยวผมจะใหญ่ ใหญ่ไม้มาใส่หมองหมองไม้ นะครับ เอามาใส่สะพานคู่กันพี่น้องใส่คนละฝั่งไปเลยนะครับเนาะ นะครับ นี่ใส่อีปองนี่ครับผม แต่ว่าเดินอ้อมครับ เดินอ้อมก่อนนะฮะ โดนมาหนึ่งแต้มแล้วนะครับ แต่ว่าปองนี่มัน เอากล่องลงไปน้ำบ่ได้พี่น้องครับผม เอากล่องลงไปน้ำบ่ได้นะครับ นี่ครับผมปองลง ทุลักทุเลครับผม มันอันนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนอยู่ข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ นะฮะพอมันสิหมานบ่นะครับผม ครับพี่น้องผม หลังที่สามตูดทะลุพี่น้อง บ่ได้มัดเสือกนะครับ มันทะลุตูดออกเลยพี่น้องครับผม ใส่ไปหมองเก่าเลยนะครับ รอที่ตามกันไปแบบ ว่ามันสิมี อิหยังมาติดบ่นะครับ เถื่อหนาเนาะ นะครับผม สรุปแล้วมื้อนี้ก็ได้แต้มเดียวนี่พี่น้องครับผม มานแต้มเดียวครับ โอ้ลองกองลนถิ่มเลย นะฮะคุณ ลองกอง ฮะเหลืองแซวเลย ล่วงเต็มเลยครับผม อีกตัวหนึ่ง นะฮะ ไปครับผม เอาปลาตัวนี้ไปขังไว้น้ำมูมันก่อนนะฮะ ครับผม ได้แต้มเดียวนะฮะ ใส่ไปไหมแล้วครับผม หาพี่น้องมาคลิปแบบนี้นะฮะหาอยู่หากินแบบบานๆแล้วนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนำแน่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนดิ้ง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 นะ นะฮะ โอ้ยเมื่อยพี่น้อง ลงไปกลุ่มไลน์นะครับผม อ่ะเอาเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมเสียไว้สำนีสักก่อนนะฮะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะพี่น้องเนาะกับตะลุยดินแดนใต้นะครับผม ยังไม่ได้กลับครับผมยังอยู่นี่อยู่นะฮะ เจอกัน อี พี หน้าครับผม อี พี ที่สี่ตะลุยดินแดนใต้ต่อไปเนาะสวัสดีครับ